ก็เป็นคลิปที่3แล้วนะครับ ที่ผมได้มา ติดไฟแสงสว่างกุฏิสงฆ์นะครับ หลังนี้เป็นหลังที่2นะครับสำหรับหลังแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ จำสายอะไรเรียบร้อยนะครับ กันนี้ก็อาจจะทำให้มันเสร็จนะครับเพราะ เราก็มาทำอย่างนี้2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็พยายามให้มันเสร็จนะครับ วันนี้นะครับ เหลืออะไรนึกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเหลืออะไร จะมาเข้าพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูว่ามันเหลืออะไรบ้างนะครับ กุดหลังที่2นี่ก็เหลือที่จะจ้ำสายนี่แหละครับ เข้าสวิตช์ จ้ำเบเกอร์นะครับ แล้วก็จะวายสายมา หาเบเกอร์นี่นะครับ ส่วนที่มันยากๆมันก็เสร็จไปนะครับ นี่ที่นี้ที่ว่ายากที่สุดนะครับ เพราะมันเข้าสาย ข้องงอหลายข้องงอนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใส่ junction box ส่วนข้างนอกนี่ผมเดินสายไปเรียบร้อยนะครับ ต่อเข้ากับขั้วหลอดเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ จะเดินสาย main กับสายสวิตช์ลงมา หา ตู้คอน sumer นี่นะครับ แล้วก็จะมาเข้าสาย สวิตช์นี่นะครับ ก็พยายามทำให้เสร็จนะครับวันนี้นะ เพราะมันนานแล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างนอกด้วย พาเดินออกไปดูข้างนอกครับผม ส่วนข้างนอกนะก็ นั่นแหละจะเดินสายออกมาทางนอกนี่แหละครับ วายสายออกมาข้างนอก แล้วก็มาติด junction box ตัวนี้นะขั้วหลอดนี่นะครับ กับ วายสายใหม่นะครับ ก็จะทำให้เสร็จนะวันนี้นะครับผม ไม่เสร็จแล้วนะครับ จะมาใส่สวิตช์ปลั๊กเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ สรุปงานนะครับ กุฏิที่2นะครับ ก็ได้เข้าสาย เข้าสวิตช์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าตู้คอน sumer นะครับ วายสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่จัมเมนเข้านะครับ และก็ตอนนี้ติดหลอดเนาะท่านมหาเนาะ ติดท่านมหาอยู่นี่ครับผม ติดหลอดนะครับเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่เหลืออีกชุดที่มันทาสียังบ่ทันแห้งเนาะ
เหลือตัว ยันลงมา
ครับ